สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องบ้านน้อยได้สั่งพัสดุนะคะ แล้วเขาบอกว่าในนี้นะคะมีแหวนทอง ศูนย์จุดหก กรัมหนึ่งวงนะคะ แล้วก็จะมีอั่งเปาในนี้ด้วยนะคะ เขาใส่ซองอั่งเปาในนี้ด้วย พอดีช่องบ้านน้อยได้ได้สั่งสินค้าจากอ่าที่ตัวแทนแบรนด์ที่เขาไลฟ์สดที่ทุกคนชอบดูกันนะนะคะ เป็นแบรนด์ของคุณ ของร้านคุณนู่ นู่ยี่รัตดานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผิวขาวนะคะ ช่างป้าน้อยได้สั่ง เขาบอกว่ามีทองกับเงินในนี้ด้วยนะคะ ลอง ลองมาเปิดลุ้นดูด้วยกันค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าอย่าลืมรีวิวให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้เขานะคะ ว่าสินค้าครบหรือเปล่า มีทองจริงหรือเปล่า มีอั่งเปาเป็นเงินจริงหรือเปล่านะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาเปิดด้วยกันเลยค่ะช่างมันน้อยก็สั่ง F ซี เอฟ กับเขานะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาบอกมีทองกับมีเงินในนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ว่าเขาใส่ให้เราจริงหรือเปล่า เหมือนกับที่เขาได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ เขาบอกให้เรารีวิวให้เขาด้วยนะคะ เอ็น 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 มีอะไรบ้าง นี่ค่ะพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ น่าจะเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่ม อันนี้ก็เป็นสบู่นะคะ สบู่ผิวขาว หนึ่งก้อน นี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้วิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ สองก้อน ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ที่ อ่า ซี เอฟ ไปนะคะ นี่ไงพี่น้อง ซองจริงๆด้วยนี่ค่ะ ซองสีแดงจริงๆด้วยค่ะ มาเปิดดูด้วยกันเลยค่ะ ว่าในนี้มีตังกี่บาท อ๋อ เอ็น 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 ห้าสิบบาท <laughs> อั่งเปาห้าสิบบาทค่ะ แค่นี้แล้วค่ะ มีแค่นี้ นี่ไม่เห็นมีแหวนเลย เขาบอกมีแหวน แสดงว่าแหวนไม่ได้ ค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไม่มีแหวนนะคะ เขาบอกมีแหวนด้วย หรือว่าจะอยู่ในนี่ เขาบอกมีแหวนหนึ่งวง เขาบอกมีแหวนหนึ่งวง ไม่มีนะคะ ไม่มีแหวน ใช่ ไม่มีแหวน ไม่มีนะคะ ไม่มีแหวน อ๋อ แสดงว่าได้แต่อั่งเปานะคะพี่น้อง เขาบอกว่าลุ้น ลุ้นแหวนทองหนึ่งวง แสดงว่าเราไม่ได้นะคะ ก็คือถ้าสั่งของกับเขามีลุ้นเฉยๆ แต่ว่าอั่งเปาได้ห้าสิบบาท นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ได้เครื่องสำอางอยู่นะคะ ได้เครื่องสำอางอยู่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ <laughs> แล้วก็อั่งเปาหนึ่งซองนะคะ อั่งเปาห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ช่องป้าน้อยก็มาเปิดกล่องนะคะ เขาบอกว่าให้รีวิวก็เลยรีวิว <laughs> นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ไปก่อนค่ะ จะไปฟอกหน้าให้ขาวๆ <laughs> มีเครื่องสำอางด้วย เซ็ตผิวขาว <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ